ตัวตนจริงๆอ่ะจะมีความเมตตากรุณาในหัวใจ ถ้าเราอยู่โหมดอยากจะช่วยเหลือคน มีความเมตตากรุณาในหัวใจเนี่ย เราจะอยู่ในตัวตนจริง ตัวตนจริงต้องการช่วยเหลือออกไป ต้องการช่วยคน ส่วนตัวตนปลอมเนี่ยต้องการที่จะแบบปกป้องตัวเองไม่ให้ชื่อเสียงตัวเองบิดพลิ้วเดือดร้อน จะกลัวคำวิจารณ์ จะกลัวคนว่า จะกลัวดูไม่ดีนะ กลัวตาย กลัวจน กลัวอะไรต่างๆ แต่ตัวตนจริงเนี่ยเขาจะเห็นความเดือดร้อนของคน แล้วก็เขาก็อยากช่วยเหลือคน อยากจะช่วยดับทุกข์นะ ตัวตนจริงๆอ่ะจะมีความเมตตากรุณาในหัวใจ ถ้าเราอยู่โหมดอยากจะช่วยเหลือคน มีความเมตตากรุณาในหัวใจเนี่ย เราจะอยู่ในตัวตนจริง ซึ่งตรงนี้มันสำคัญตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตโดยที่แบบว่าเห็นแต่ตัวเองนั้น ชีวิตเราจะไปไม่ค่อยถึงไหน แต่ถ้าเกิดเราเห็นแก่ประโยชน์คนรอบข้างนั้น ถ้าสังเกตดีๆธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองมาจากว่าเขาอยากช่วยคนใกล้ๆตัวให้ได้อะไรบางอย่าง เช่นเขาเห็นคนแบบลำบากในการไปซื้อของต่างถิ่น เขาก็เอาของมาขายเพื่อให้ช่วยคนนะ จนสุดท้ายได้กลายเป็นมินิมาร์ท ได้กลายเป็นร้านค้า หรือเขาเห็นแล้วคนแบบลำบากที่แบบตัดเสื้อผ้าเองลำบากอะไรเขาไปตัดเสื้อให้คนมีเสื้อใส่ ก็กลายเป็นธุรกิจเสื้อผ้า สังเกตธุรกิจทั้งหมดมันจุดเริ่มต้นคือการช่วยเหลือคน เสิร์ฟความต้องการของคน แต่ถ้าเป็นเชิงไออีโก้เนี่ยจะพยายามจะสร้างภาพลักษณ์สร้างให้ตัวเองดูดี เพราะฉะนั้นหลายๆคนเวลาเราอยากช่วยคนใช่ไหม แล้วก็เรากลัวคนวิจารณ์ สมมติว่าเรามีความรู้ชนิดหนึ่ง แล้วเราอยากออกมาแบ่งปัน แล้วก็กลัวความวิจารณ์ให้รู้ว่าไอ้ตัวที่ฉุดรั้งเราอยู่นะก็คือตัวตนปลอมอยู่ เพราะว่าตัวตนจริงๆเราเหมือนมีพรสวรรค์ที่จะเข้ามาแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ คือเราต้องการที่จะช่วยเหลือคน เราต้องการที่จะเอาสิ่งที่เรามีเอามา เพราะว่าถ้าเราเอาสิ่งที่เราไม่มีแล้วไปช่วยเราก็ไปช่วยไม่ได้ แต่พอสิ่งที่เรามีเราไปช่วยคนได้ ทุกคนมีพรสวรรค์ติดตัวมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าไอ้นั่นอีกเรื่องนึง ถ้าเกิดวันหนึ่งวันที่เราเจอพรสวรรค์ของเราแล้วก็ไปช่วยคนเราก็จะมีความสุขแบบเติมเต็ม ถ้าสังเกตดีๆเวลาเราไปช่วยใครจากสิ่งที่เรามีการช่วยคนตรงนี้มันเติมเต็มที่สุดแล้ว มันต่างนะกับการความสุขของการที่แบบกินอาหารอร่อย ความสุขของการไปเที่ยว มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่เราช่วยคนที่กำลังลำบากอยู่ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าเติมเต็มจิตวิญญาณของเราที่ว่าเขาเรียกว่าเติมเต็มจิตวิญญาณก็ตรงนี้แหละนะครับ ส่วนตัวตนปลอมเนี่ยวันๆจะแบบปกป้องชื่อเสียงนะ กลัวอายนะ กลัวคนว่ากลัวคนไม่ชอบ กลัวคนไม่อันนั้นนะ สังเกตตัวเอง ตัวเองอยู่ในโหมดไหนนะ ถ้าอยู่โหมดไหนเราก็รู้เท่าทันตัวเอง แล้วก็เราค่อยๆแก้ไขมันนะครับ